เมื่อธรรมชาติกลายเป็นจักรกลสงคราม แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า แหลมคมดุจหนามทุเรียน นี่แหละหุ่นยนต์ทุเรียน จะบุกหรือจะตั้งรับ หุ่นรบกล้วยก็ทำได้หมด มาตรฐานใหม่ของสายพันธุ์นักสู้ สดชื่นแต่ร้ายกาจ หุ่นยนต์แตงโมพร้อมบดขยี้ทุกศัตรู จอมทัพสีแดงฉาน หุ่นยนต์มะเขือเทศ พร้อมปะทะทุกสมรภูมิ หวานแต่ไม่อ่อนแอ นักรบสาวสตรอเบอรี่พร้อมลุย ส้ม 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 หุ่นยนต์ส้มมาแล้ว สง่างามแต่เต็มเปี่ยมด้วยพลัง หุ่นยนต์องุ่นพร้อมรับทุกสถานการณ์
ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ โปรดกดไลค์และ Subscribe ให้เราด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูง